เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับเป้าหมายการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของทีมเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในแผงกองกลางกันก่อนเลย นั่นก็คือในรายของทางชูเอาปอรินยามิดฟิลด์ตัวเก่งของทางเจ้าสัวน้อยฟูแลมหลังจากทางฟาบริซิโอโรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุดก็ออกมายืนยันว่านี่คือหนึ่งในเป้าหมายนักเตะของทีมเราในช่วงตลาด2รอบที่ผ่านมา ขณะเดียวกันจากการที่ลิเวอร์พูลกำลังจะได้ผู้จัดการทีมคนใหม่อย่างทางอาร์เนอร์สล็อตนายใหญ่ดัชแมนจากทางเฟเยนูร์ดรอตเทอร์ดัมเข้ามากุมบังเหียนของทีมเรา และเขาก็มักจะเลือกใช้แผนการเล่นแบบระบบ 4-2-3-1 ที่ต้องการมิดฟิลด์ตัวรับถึง 2 คนคอยคุมเกมแดนกลางให้กับทีมทำให้ทางเปารินยาเองก็ถือเป็นอีกตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างยิ่งสำหรับตำแหน่งดังกล่าว อย่างไรก็ตามล่าสุดทางมาโกซิลวานายใหญ่ของทางฟูแลมก็ออกมาประกาศจุดยืนของพวกเขาแบบชัดเจนตรงไปตรงมาเลยว่าไม่มีความคิดที่อยากจะปล่อยตัวดาวเตะวัย 28 ปีรายนี้ออกจากสโมสรไป หลังจากพวกเขาเองก็เคยประสบความสำเร็จในการรั้งตัวนักเตะเอาไว้ในถิ่นคราเวนคอชเทจมาแล้ว แม้จะได้รับความสนใจมากมายตลอดรอบปีที่ผ่านมาเลยก็ว่าได้ ชูเอาปอเรนยาถือเป็นนักเตะที่มีความสำคัญอย่างยิ่งสำหรับทีมของเราเลยนะ ซิลวากล่าว เขาเป็นนักเตะที่ผมเป็นคนผลักดันให้สโมสรของเราหันไปเซ็นสัญญาคว้าตัวเขามาร่วมทีม จนสุดท้ายแล้วเราก็โน้มน้าวให้เขายอมมาอยู่กับทีมของเราได้สำเร็จ ดังนั้นใช่เลยเขาเป็นนักเตะที่มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อเกมการเล่นของเราและผมก็หวังอีกด้วยว่าเขาจะสามารถทำผลงานได้ดีในการเดินทางไปแข่งขันสำหรับศึกชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปหรือยูโร 2024 ที่กำลังจะมาถึงในช่วงซัมเมอร์นี้ด้วย ส่วนเรื่องอนาคตส่วนตัวของเขานะหรอ ผมก็ขอยืนยันตรงนี้แบบชัดเจนเลยว่าในการแข่งขันฤดูกาลหน้าเขาจะยังคงอยู่กับเราที่นี่ต่อไป เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับความสนใจในตัวนักเตะภายในทีมของเรากันบ้าง นั่นก็คือในรายของทางหลุยส์ ดิอาซปีกทีมชาติโคลอมเบียที่ตกเป็นกระแสข่าวลืออย่างหนักเรื่องการเก็บข้าวของย้ายออกจากถิ่นแอนฟิลด์ของเราไป แม้กระนั้นทางฟาบริซิโอ โรมาโนก็ออกมายืนยันไปแล้วก่อนหน้านี้ว่าลิเวอร์พูลเองไม่มีความคิดที่จะปล่อยตัวนักเตะรายนี้ออกจากสโมสรของเราไป เว้นเสียแต่ว่าพวกเขาจะได้รับข้อเสนอมหาศาลในระดับที่ทีมของเราไม่อาจจะตอบปฏิเสธได้เข้ามาเท่านั้น ล่าสุดทางโอโจโกสื่อชื่อดังจากประเทศโปรตุเกสก็มีการตีข่าวออกมาเพิ่มเติมในประเด็นนี้ว่าในตอนนี้ดิอาซกำลังได้รับความสนใจจากหลายสโมสรชั้นนำของทวีปยุโรปอย่างน้อยถึง 3 ทีมด้วยกัน ซึ่งนอกจากทางบาร์เซโลนาที่มีข่าวกับทีมของเราตลอดรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้ว และคุณพ่อบังเกิดเกล้าของตัวดิอาซเองก็พยายามจะสนับสนุนให้เขาย้ายไปร่วมถิ่นคัมป์นูมาโดยตลอดอีกด้วย ทว่าในเวลาเดียวกันแม้กระทั่งทางราชันชุดขาวเรอัลมาดริดคู่แข่งร่วมศึกลาลิก้าของทางบาร์เซโลนาเองก็เป็นอีกสโมสรที่หันมาให้ความสนใจในตัวของทางดิอาซเพื่อหวังจะได้ตัวเขาไปเสริมความแข็งแกร่งในแนวรุกด้วย ขณะเดียวกันทางเปแอสเชปารีสแซงต์แชร์แมงทีมเงินถุงเงินถังจากประเทศฝรั่งเศสก็กำลังจะเสียทางคริยงเอ็มปาเป้ดาวยิงตัวเก่งของพวกเขาออกจากทีมไปในช่วงซัมเมอร์นี้หลังจากหมดสัญญากับพวกเขา นั่นจึงทำให้ทางปารีสแซงต์แชร์แมงก็หวังที่จะได้ตัวทางดิอาซไปเป็นตัวตายตัวแทนในแดนหน้าดังนั้นในเวลานี้มันจึงเกิดศึกระหว่างช้าง3ตัวที่ต้องมาปะทะกันเพื่อแย่งชิงลายเซ็นของดาวเตะวัย 27 ปีดังกล่าว แน่นอนว่าหากมันเกิดศึกประมูลแข่งขันแย่งตัวของทางดิอาซมันก็ย่อมจะส่งผลให้ค่าตัวของเขาในตลาดซื้อขายนักเตะพุ่งทะยานขึ้นอย่างมีนัยสำคัญและคนที่จะได้ประโยชน์มากที่สุดในดีลนี้ก็อยู่ที่ทางลิเวอร์พูลของเรานั่นเอง ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูการออกมาแสดงความคิดเห็นของทางอลิสันเบเกอร์นายด่านมือหนึ่งประจำทีมของเราถึงผู้จัดการทีมคนใหม่ที่กำลังจะย้ายเข้ามาอย่างทางอาร์เนอร์สล็อตที่จะมาทำงานต่อจากทางเยอร์เกนคล็อปในช่วงซัมเมอร์นี้กันบ้าง หลังจากเขาได้ออกมาเตือนว่าที่เจ้านายคนใหม่เลยว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยกับการจะต้องมาทำงานต่อจากผู้จัดการทีมที่ยิ่งใหญ่อย่างคล็อปและนี่จะกลายมาเป็นงานที่มีความท้าทายมากที่สุดงานหนึ่งเท่าที่ตัวของทางสล็อตเองเคยเจอมาในเส้นทางอาชีพผู้จัดการทีมของเขาเลย สมัยที่ผมย้ายมาที่นี่ผมยังเป็นผู้รักษาประตูหนุ่มที่อายุไม่เยอะแต่ในตอนนี้ผมได้กลายมาเป็นผู้รักษาประตูที่เปี่ยมไปด้วยประสบการณ์แล้วอาริสันกล่าว บรรดานักเตะที่มีความเป็นผู้นำจะต้องก้าวขึ้นมาเมื่อทางจอร์แดนเฮนเดอร์สันและเจมส์มิลเนอร์ย้ายออกจากทีมไปนั่นทำให้เราต้องมีภาระหน้าที่ความรับผิดชอบที่มากยิ่งขึ้นกว่าเดิมโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลาสำคัญของเกม ในตอนนี้มันมีความท้าทายครั้งยิ่งใหญ่ที่รอเราอยู่เพราะเรามีการเปลี่ยนแปลงในตัวของผู้จัดการทีมและก็ต้องยอมรับความเป็นจริงกันเลยว่าเราเองก็ไม่ได้รู้เรื่องราวเกี่ยวกับทางอาร์เนอร์สล็อตมากมายนะ แต่ผมมีความมั่นใจอย่างแรงกล้าว่าเขาจะพยายามทำงานอย่างหนักเพื่อส่งผ่านแนวความคิดของเขามาสู่ทีมของเราเขารู้ดีว่าเรามีกลุ่มนักเตะที่ต้องการคว้าแชมป์นี่คือทีมที่สามารถแข่งขันได้ อย่างไรก็ตามคุณไม่สามารถจะไปการันตีอะไรได้ทั้งนั้นสำหรับการแข่งขันในเวทีพรีเมียร์ลีกคุณจะต้องทำให้ทีมมีความพร้อมอยู่เสมอคุณจะต้องเกาะกลุ่มหัวตารางและโชว์ฟอร์มให้ได้หากหวังที่จะประสบความสำเร็จ ไหนๆก็ฟังความคิดเห็นของหนึ่งในผู้เล่นคนสำคัญของทีมเราอย่างทางอาริสันเบเกอร์กันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้ผมก็อยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูทัศนะของทางฝั่งโมฮัมเหม็ดซาลาห์สตาร์ทีมชาติอียิปต์ของเรากันบ้าง แต่เป็นมุมมองของเขาที่มีต่อตัวผู้จัดการทีมของเราอย่างทางเยอร์เก้นคล็อปป์ที่กำลังเตรียมที่จะอำลาสโมสรของเราไป ทั้งนี้ซาลาห์ก็ถือเป็นหนึ่งในนักเตะที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในยุคของทางคล็อปป์เลยก็ว่าได้และเขาก็ได้รับการยกย่องว่านี่คือหนึ่งในนักเตะซุปเปอร์สตาร์ที่เก่งที่สุดของโลกในช่วงเวลาพีคของตัวเขาเอง ทว่าเจ้าตัวก็ไปมีปัญหากับทางนายใหญ่ชาวเยอรมันหลังจากมีปากเสียงกันระหว่างเกมที่ฟาดแข้งกับทางขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดเมื่อปลายเดือนก่อนตอนที่เขากำลังจะถูกเปลี่ยนตัวลงสนามมาเป็นตัวสำรองก่อนที่สุดท้ายแล้วจะมีการปรับความเข้าใจซึ่งกันและกัน ล่าสุดตัวของทางซาร่าเองก็ออกมาให้สัมภาษณ์ยืนยันว่าในตอนนี้พวกเขามีความเข้าใจที่ดีต่อกันแล้วและเขาก็จะยังคงติดต่อกับคล็อปป์ที่เป็นคนปลุกปั้นเขาจนโด่งดังขึ้นมาอย่างทุกวันนี้ได้ แน่นอนว่าผมจะยังคงติดต่อกับเยอร์เก้นคล็อปป์ตลอดไปผมจะติดต่อกับเขาไปชั่วชีวิตของผมเลยซาร่ากล่าว เพราะสำหรับความสัมพันธ์ระหว่างเราแล้วมันไม่ใช่แค่เรื่องของงานเท่านั้นนะ เรายังมีความสัมพันธ์ที่ยอดเยี่ยมนอกสนามอีกด้วยแล้วเมื่อมันเป็นเช่นนั้นนี่ก็ไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจเลยหากเราจะยังคงติดต่อกันอยู่นับจากนี้และตลอดไป ผมยังจำได้ถึงครั้งแรกที่เรามีโอกาสได้พูดคุยกันเขาเป็นคนโทรศัพท์มาหาผมโดยตรงและเขาก็อธิบายให้ผมฟังว่าทำไมเขาถึงอยากจะให้ผมย้ายมาอยู่ด้วยกันที่นี่ เขาบอกกับผมว่าเขากำลังสร้างทีมขึ้นมาใหม่เรามีซาดิโอมาเน่และโรเบโต ฟเมโนอยู่ที่นั่นด้วยซึ่งเขาก็อยากจะให้ผมมาลงเล่นในทีมนี้ เขาบอกกับผมว่าเขาจะพัฒนาเกมการเล่นของผมและทำให้ผมเป็นนักเตะที่เก่งขึ้นเขาจะให้อิสระอย่างที่ผมต้องการนั่นทำให้ผมตอบรับข้อเสนอจากเขาและย้ายมาที่นี่ เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูการออกมาร่วมแสดงความคิดเห็นของทางริชาริซอนดาวยิงชาวบราซิเลียนของทางไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์กันบ้าง เมื่อเขาขึ้นชื่อเรื่องความกวนประสาทและเจ้าตัวเองก็มีความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยจะสู้ดีนะกับแฟนบอลของทางลิเวอร์พูลด้วยตั้งแต่สมัยที่เขายังลงเล่นให้กับอดีตต้นสังกัดเก่าอย่างทางท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันทีมคู่อริร่วมเมืองของเรา ทั้งนี้ด้วยความไม่ลงรอยกันดังกล่าวก็ทำให้ทางริชาริซอนมักจะมีปัญหากับบรรดาเดอะคอปทั้งหลายอยู่เสมอ นั่นทำให้ทุกครั้งที่เขาก้าวเท้าลงสนามหรือยามที่ได้บอลเมื่อลงเล่นที่สนามแอนฟิลด์ของเราริชาริซอนก็จะถูกต้อนรับด้วยเสียงโห่ใส่จากแฟนบอลในสนามจนกึกก้องไปหมด แต่ล่าสุดเมื่อทางเยอร์เก้นคล็อปกำลังจะวางมือจากการคุมทีมของเราไปตัวของดาวเตะวัย 27 ปีเองก็วางความบาดหมางทั้งหมดลงไว้และใช้โอกาสนี้ในการออกมากล่าวยกย่องผลงานของนายใหญ่วัย 56 ปีที่ได้ทำเอาไว้กับสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลของเรา แม้ว่าเราจะมีความบาดหมางและเป็นคู่อริต่อกันแต่เรื่องเหล่านั้นคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นเฉพาะในสนามนะริชาริซอนกล่าว เพราะว่าสำหรับตัวของทางเยอร์เก้นคล็อปแล้วเขาเป็นหนึ่งในผู้จัดการทีมที่เก่งที่สุดในโลกเท่าที่ผมเคยได้เห็นกันมาเลย ดังนั้นผมขอให้พระเจ้าช่วยอำนวยพรสำหรับเส้นทางการเดินต่อไปของเขานะ แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ